สวัสดีเดือนของปีใหม่ไทยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยจะต้องมีการตั้งสติให้อย่างมากเลย เพราะว่าเรื่องต่างๆ ความอึดอัดต่างๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองเท่านั้น ในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเกิดขึ้นระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหาย การโดนเบี้ยวโดนโกงต่างๆ ถือว่าต้องระวังอย่างมากเลยส่วนในเรื่องของการงานนะครับ ดูจะต้องมีเรื่องของงานด่วนเข้ามางานแทรกเข้ามาอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณไม่ได้กลับมาบ้านนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เทศกาลที่คุณเที่ยวอาจจะสนุกแบบไม่เต็มที่ ในเรื่องคู่หรือความรักนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ดูจะค่อนข้างมีส่วนกับการช่วยเรื่องต่างๆนำพาสิ่งต่างๆ ให้เกิดกับคุณได้ดีทั้งเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะครับ ส่วนคนไม่มีคู่ก็มีโอกาสกับการจะได้เจอสายเปย์ในเดือนนี้ ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับ ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณได้อยู่เพียงแต่ว่าก่อนวันที่ สิบเก้า เนี่ยความสำเร็จก็อาจจะเกิดได้ในรูปแบบทั่วๆไปเลย แต่พอหลังวันที่ สิบเก้า ไป รูปแบบของความสำเร็จมันก็อาจจะดูแปลกออกไปต่างออกไปมีความเฉพาะเจาะจงเพิ่มขึ้นมามากหน่อย รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาพฤษภกันว่าในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาพฤษภจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยในทุกๆคลิปนะครับ อันนี้เป็นการทำนายแบบรวม ไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของคุณก็คือดาวศุกร์นะครับ แต่ในเดือนนี้เนี่ยก็มีดาวมฤตยูมาอยู่ในช่องตัวตนของคุณอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการที่มีดาวมฤตยูมาอยู่ในช่องตัวคุณเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่คุณอยากจะมีเกณฑ์กับการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะมีเรื่องของสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆ เรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยีที่มันอาจจะมาสัมพันธ์กับคุณได้ดีขึ้น อันนั้นมันเป็นอิทธิพลจากดาวมฤตยูซึ่งจะมาอยู่ตรงนี้ยาวๆไป เจ็ด ปีนะครับคราวนี้เวลาที่มฤตยูที่มันมองเป็นเรื่องของภัยอาเพศ หลายๆคนก็อาจจะดูมีความกังวลมีความระมัดระวัง คราวนี้เวลาที่ดาวมฤตยูสัมพันธ์เนี่ยการที่จะดูเหตุการณ์เนี่ยเขาก็จะดูดาวที่เป็นเจ้าของบ้านที่ดาวมฤตยูไปอยู่ด้วย ซึ่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเนี่ยดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพวินาศนะครับ การที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพวินาศอาจจะส่งผลให้คุณดูมีความอึดอัดนะครับ บางทีก็อยากจะมีเกณฑ์กับการอยากพักอยากหยุดอะไรต่างๆดาวตัวคุณไปสัมพันธ์กับดาวการงาน ซึ่งก็อยู่ในภพที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณต้องอึดอัดกับเรื่องของการงาน อยู่ร่วมกับดาวพุธที่ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเรื่องบริวารเรื่องลูกหลานก็อาจจะมีเหตุให้ต้องอึดอัดกับเรื่องนั้นเพียงแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและเรื่องลูกหลานบริวารเนี่ยอย่างน้อยเขาก็เป็นดาวที่เป็นคู่ธาตุน้ำกับดาวตัวคุณมันก็ยังมีส่วนกับการร่วมได้ดีนะครับจริงๆดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่าก็เป็นจังหวะที่คุณก็ยังมีศักยภาพดีนะเพียงแต่ว่าดาวศุกร์ตำแหน่งนี้มันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันเป็นตำแหน่งประมันก็อาจจะทำให้บางทีคุณก็ยังดูไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจอะไรสักเท่าไหร่และบางทีก็อย่างที่บอกครับอยากจะหยุดพักอยากจะอยู่นิ่งๆบ้างแต่มันมีเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆที่อาจจะแบบทำให้ไม่ได้หยุดแล้วก็เลยอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดมากเช่นกันนะครับพอวันที่แปดดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามาทับตัวคราวนี้เวลาดาวตัวเองย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแน่นอนมันก็จะทำให้คุณกลับมาเป็นตัวเองได้ดีความมั่นอกมั่นใจความเชื่อมั่นอะไรต่างๆมันก็กลับมาแข็งแรงได้ดี การที่ดาวศุกร์ต้องมาเจอกับดาวมฤตยูและดาวศุกร์แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยเอาจริงๆก็คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณเองก็จะดูมีเซนส์มีสัมผัสอะไรที่มันแบบจับสัมผัสพิเศษอะไรต่างๆได้ดีนะครับซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องใช้เรื่องพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่เหมาะกับการใช้เซนส์ในทุกๆเรื่องแหละแต่ว่าคุณอาจจะใช้เซนส์มาเป็นการประกอบกับการตัดสินใจอะไรต่างๆได้เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยพอดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยมันทำให้ดาวราหูกับดาวพุธอยู่ด้วยกันแค่สองดวงนะครับซึ่งมันจะเป็นช่วงที่ราหูกับพุธเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารเวลาไปอยู่ในภพวินาศแล้วเจอกับดาวคู่ศัตรูมันมีเหตุที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการสูญเสียเงินทองทรัพย์สินสูญหายลูกหลานมีเหตุคดีความหรือทำอะไรให้เกิดความเสียหายถือว่ามันก็เป็นช่วงที่ดูจะมีความวุ่นวุ่นและต้องระวังเหตุการณ์ที่เกิดจากลูกหลานจากเรื่องของเงินทองอยู่ด้วยเช่นกัน พอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับดาวได้ตำแหน่งมหาอุดเลยดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับบ้านรถที่ดินคราวนี้พอดาวอาทิตย์มาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันเด่นแสดงว่าเรื่องนี้มันอาจจะส่งผลอะไรให้มันดูมีความเด่นชัดกับคุณเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในภพวินาศมันก็อาจจะกลายเป็นว่าต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินใหญ่ๆบ้านรถที่มันอาจจะมีเกณฑ์กับการชำรุดเสียหายนะครับมีเกณฑ์กับการต้องระวังการสูญหายของทรัพย์สินในกลุ่มนี้ด้วยหรือสำหรับบางคนเนี่ยนะครับบางทีมันเป็นช่วงที่ดาวเรื่องของครอบครัวมาเจอกับดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วดาวเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์ดีต่อกันมันอาจจะเป็นช่วงระหว่างเทศกาลสงกรานต์ที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของงานอะไรที่มันแทรกเข้ามาทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ กลับบ้านอาจจะไม่ได้กลับไปหาครอบครัวในช่วงนี้อาจจะมีงานอะไรที่มันแทรกเข้ามาเหมือนกับงานมันดูมีความวุ่นไม่ค่อยลงตัวนะครับส่งผลไม่ค่อยลงตัวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับบ้านครอบครัวของคุณอาจจะต้องไปกลับเอาหลังสงกรานต์เพราะว่าเดี๋ยวพอ สิบเก้าเนี่ยดาวพฤหัสที่ย้ายมานะครับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอาทิตย์ที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวถึงแม้จะไปเจอกันในภพวินาศแต่อย่างน้อยมันเป็นคู่มิตรกันมันก็จะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวมันก็จะมีเกณฑ์กับการประสบความสำเร็จกับเรื่องนั้นเพราะดาวพฤหัสเขาเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับมันอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปกลับเอาหลัง ช่วงสงกรานต์นะครับหลัง สิบเก้า ไปอะไรแบบนี้นะครับในช่วงเทศกาลตรงๆอาจจะไม่ค่อยได้กลับบ้านประมาณแบบนั้นนะครับหรืออย่างที่บอกไม่งั้นคุณก็ต้องระวังในช่วงตั้งแต่ สิบสี่ จนถึง สิบเก้า เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของการเสียหายเรื่องของรถลานะครับทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆอันนี้ถือว่าต้องระมัดระวังล็อกให้ดีนะครับจอดเก็บให้ดีอะไรแบบนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจริงๆเวลาดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ว่าวินาศเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายเรื่องของการเงินที่มันอาจจะมีเกณฑ์กับการโดนโกงโดนปกปิดอะไรต่างๆลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเนี่ยถือว่าก็ยังหาเงินได้ดีอยู่เพราะว่าดาวพุธไปอยู่ในบ้านของดาวอังคารและดาวอังคารอยู่ในบ้านของดาวพุธเป็นดาวสลับเรือนแสดงว่ามันยังมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองได้ดีเพียงแต่ว่าการที่ดาวมันสลับกันระหว่างเรื่องการเงินกับคำว่าวินาศมันอาจจะกลายเป็นว่าถ้าหาเงินอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเช่นหาเงินในทางลับๆหาเงินที่เกี่ยวกับต่างประเทศหาเงินที่เกี่ยวกับออนไลน์หาเงินที่เกี่ยวกับด้านของสายมูอ่ะมันอาจจะมองว่าการหาเงินในกลุ่มนั้นนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะยังหาเงินได้ดีอยู่แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านนั้นเวลาดาวการเงินไปอยู่ในวินาศและวินาศมาอยู่ในการเงินคุณอาจจะต้องระมัดระวังอย่างที่บอกนะครับระวังทรัพย์สินสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินการล็อกให้ดีเก็บให้ดีนะครับจอดรถลาอะไรให้ดีเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันจะทำให้ดูมีความปลอดภัยได้ดีเพราะว่าในช่วงยิ่งช่วงต้นเดือนนะครับที่ดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในภพวินาศวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดมันก็อาจจะเป็นช่วงที่บางทีคุณก็จะมีเกณฑ์กับการเผลอหลงลืมอะไรได้ง่ายเหมือนกันนะครับพอวันที่แปดดาวศุกร์ย้ายมาดาวตัวคุณกลับมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรคราวนี้ความมั่นอกมั่นใจความหลงลืมอะไรต่างๆมันก็อาจจะดูลดลงนะครับและดาวศุกร์มาอยู่กับดาวมฤตยูมันก็เป็นช่วงที่มีเซนส์ด้วยนะครับบางทีอย่างน้อยในมุมที่ดีคือคุณกลับมาเป็นตัวเองได้ดีขึ้นมีสติได้มากขึ้นแล้วก็ บางทีเวลาจะเกิดเหตุการณ์อะไรมันอาจจะมีเหมือนอะไรมากระตุ้นเตือนนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องลองเอ่อจับสัมผัสอะไรที่เกี่ยวกับด้านนี้ด้วยนะครับแต่ถือว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในภพวินาศทั้งเดือนช่วงดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยนะครับข้อดีคือคุณมีสติมากขึ้นแต่ข้อเสียคือดาวการเงินของคุณอยู่กับดาวราหูล้วนๆเลยไม่มีดาวอื่นอะไรมาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่การเงินอาจจะต้องใช้ไปกับเรื่องของการงานนะครับอาจจะต้องใช้เงินลงไปในเรื่องของการงานหรือในช่วงนี้ถ้าโยงเกี่ยวกับการงานเลยเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องระวังกับการรับงานจะต้องตกลงเรื่องการเงินให้ดีบางทีอาจจะมีเกณฑ์กับการทำงานไปแล้วไม่ได้เงินตามที่คาดก็ได้นะครับคือเหมือนกับระวังการโดนโกงเวลารับงานที่สัมพันธ์กับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังพอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายมาก็มาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณแต่ดาวเนี่ยเด่นก็จริงแต่มันมาเด่นในอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าพันธุเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่อาจจะต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายนะครับทรัพย์สินชำรุดทรัพย์สินพังอาจจะเป็นเหตุให้มีเหตุกับการได้ต้องเสียเงินเสียทองอยู่ด้วยเหมือนกันยกเว้นว่าสำหรับใครนะครับถ้าเกิดในมุมที่เป็นมุมดีก็คือมีเกณฑ์กับการได้อะไรที่แบบที่ทางอะไรต่างๆนะครับหรือเรื่องรถลาอะไรต่างๆที่แบบเอ่อ มันมีเรื่องของคดีความอ่ะและมันดูมีความลงตัวนะครับซึ่งมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้หลังวันที่สิบเก้าที่ดาวพฤหัสเขาย้ายมาแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหามันจะมีโชคลาภแต่จากอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศคือบางทีมันมีเรื่องของคดีอะไรที่เกิดกันอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะมีความลงตัวตกลงว่ามีเกณฑ์กับการชนะคดีได้ที่ได้ทางอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่บางทีสิ่งของอะไรบางอย่างที่เป็นเป็นสิ่งของชิ้นใหญ่ๆที่มันหายไปหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวหลังวันที่สิบเก้ามันอาจจะมีเกณฑ์กับการอยู่ๆก็รู้มันอยู่ตรงไหนหรือไปเจอเข้ามาเพราะมันจะมีโชคลาภกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาทรัพย์สินใหญ่ๆที่มันไปเจอในคำว่าวินาศที่เหมือนกับดูว่าจะสูญไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์กับการได้พบได้เจอกลับคืนมานะครับถือว่าอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินด้านทรัพย์สินด้านธุรกิจของคุณในเดือนเมษายนนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวการงานของคุณไปอยู่ในภพวินาศเวลาดาวการงานไปอยู่ในภพวินาศซึ่งก็พูดมาเป็นระยะหนึ่งแล้วว่ามันอาจจะกระตุ้นกับการอยากหยุดอยากเลิกกับเรื่องของการงานยิ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับดาวที่มาสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธกับดาวการงานของคุณดาวราหูเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันก็เลยส่งผลให้คุณอาจจะรู้สึกว่าในเรื่องการงานเนี่ยมันดูเจอสภาวะของการขัดแย้งมีปัญหามันอาจจะยิ่งกับอยากกับการหยุดกับการเลิกเหมือนกันแถมในช่วงเดือนนี้ดาวพุธนะครับมาจากเรื่องลูกน้องและบริวารก็ดูจะแบบหายากหรือดูจะมีปัญหามีความขัดแย้งกัน ดาวพุธมาจากเรื่องของการเงินแสดงว่ามันเหมือนกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานในช่วงนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะดูว่าผลตอบแทนมันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะเจอสภาวะแบบนี้ยิ่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดการที่ดาวศุกร์ดาวตัวคุณก็อยู่ในภพวินาศเนี่ยและเป็นประเนี่ยนะครับมันอาจจะกระตุ้นกับการอยากหยุดอยากเลิกอยากพักจริงๆนะครับแต่มันก็มีดาวใหญ่ที่มาอยู่ในช่องการงานของคุณก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับความเหน็ดเหนื่อยมันก็เลยอาจจะยังส่งผลให้ยังไงเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังต้องเหนื่อยแหละนะครับเพียงแต่ว่าดาวเสาร์ที่มันมาอยู่ในช่องการงานตั้งแต่มีนาและจะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปเนี่ยมันมาจากคำว่าสุภะแสดงว่าถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยในมุมที่มันจะพัฒนาขึ้นก้าวหน้าขึ้นได้แค่ในเดือนนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ของการรู้สึกมันมีปัญหาเยอะที่คุณจะต้องเจอและอยากหยุดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงก่อนวันที่แปดเนี่ยมันจะกระตุ้นอารมณ์กับการอยากหยุดอยากเลิกนะครับก็พยายามตั้งสติหน่อยละกันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าอยากจะหยุดหรือว่าอยากจะทำต่อถ้ายังอยากจะทำต่ออยู่คุณก็ต้องพยายามรักษาสถานะตัวเองอย่าให้เกิดความผิดพลาดอะไรเพราะมันเป็นช่วงที่คุณเองก็อาจจะดูมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจนะครับพอวันที่ แปดดาวศุกร์ย้ายมาตัวคุณกลับมาเป็นตัวเองได้ดีอารมณ์ของการอยากเลิกอยากออกอาจจะดูลดลงเพราะตัวคุณออกจากภพวินาศแล้วนะครับแต่ถือว่างานเองเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ราบรื่นนะครับเจอกับดาวคู่ศัตรูที่ไม่มีดาวอื่นมาร่วมเลยมันก็ยังกระตุ้นให้เรื่องของลูกน้องบริวารมันยังดูมีปัญหามีความขัดแย้งในเรื่องของการงานบางทีลูกน้องหายากลูกน้องไม่มาอะไรแบบนี้มีเกณฑ์ที่มันส่งผลให้เกิดความเสียหายกับเรื่องของการงานได้พอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาด้วยดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์กับดาวการงานของคุณดาวราหูเนี่ยก็เป็นคู่ที่อาจจะไม่ค่อยได้ถูกกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มันเป็นดาวของความกระตือรือร้นพลังงานเวลามาเจอกับดาวราหูมันก็ยังส่งผลให้เกิดการงานก็ยังดูแปรปรวนไม่ค่อยนิ่งมันอาจจะกระตุ้นเรื่องของความหงุดหงิดที่เกิดจากงานของคุณได้ด้วยเหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีเรื่องของงานอะไรที่มันมีเสริมเข้ามาเพิ่มเข้ามานะครับเพราะดาวพุธมาจากคำว่าปุตตะเสริมเข้ามาเพิ่มเข้ามาแต่ไองานที่เสริมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยแหละมันดูทำให้ดูมีความวุ่นวายและมันก็อาจจะทำให้คุณก็ยังหงุดหงิดกับเรื่องของการงานมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่มันมีงานเสริมงานเพิ่มงานแทรกเข้ามาเนี่ยแล้วอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยไม่ได้ไปกลับบ้านกลับบ้านเกิดอะไรในช่วงเทศกาลอะไรแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สิบเก้าที่ดาวพฤหัสย้ายมา ไอ้ความรีบร้อนความวุ่นวายอะไรมันก็อาจจะลดลงเพราะดาวพฤหัสเขาก็เหมือนมาเป็นตัวกลางระหว่างดาวราหูกับดาวอาทิตย์กับดาวพุธประมาณแบบนี้มันก็ทำให้มีโอกาสอะไรต่างๆที่เกิดความสำเร็จได้มากขึ้นเพราะดาวพฤหัสมาจากเรื่องของความสำเร็จมาได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วบังเอิญมาสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณเพราะฉะนั้นไอ้ความวุ่นวายจากเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องเครื่องมือพื้นฐานเครื่องจักรอะไรเนี่ยมันก็ยังดูมีความแปรปรวนอยู่แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นมาที่ทำให้เกิดได้ง่ายขึ้นนะครับ และเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่สิบห้าไปเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยเขาจะเริ่มมีการเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับการเงินเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องถ้ามองในมุมที่เกี่ยวกับงานเรื่องลูกน้องก็อาจจะดูอื้อๆหน่อยหายากลูกน้องดูมีความอู้หน่อยนะครับส่วนดาวพุธเป็นเรื่องของการเงินอ่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะเป็นช่วงที่เงินที่เขาจะจ่ายคุณอาจจะจ่ายช้านะครับอะไรที่เกี่ยวกับการเงินมันจะดูช้าดูหน่วงหรือบางทีต้องระวังบางทีได้งานที่แบบ ให้ผลตอบแทนที่มันดูไม่ได้เยอะมากนักนะครับก็ต้องตกลงเรื่องของการเงินกับการงานให้รอบคอบสำหรับคุณในเดือนนี้ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่ดาวความรักของคุณมาอยู่ในช่องการเงินจริงๆเขาเรียกว่าเป็นสุญญพาหะนำหน้าดวงของคุณและดาวความรักของคุณเนี่ยถือว่าก็มีกำลังดีนะครับด้วยการที่ดาวอังคารไปอยู่บ้านดาวพุธดาวพุธอยู่บ้านดาวอังคารมันเป็นดาวสลับเรือนมันทำให้ดาวอังคารก็มีความที่สมบูรณ์ขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็ดูมีความคงที่มั่นคงดีแถมดาวมาอยู่ในช่องการเงินเป็นสุญญพาหะถือว่าเป็นเดือนที่คู่นะครับสำหรับคนมีคู่นะอาจจะมีส่วนที่คู่จะมีส่วนกับการนำพาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินธุรกิจนะครับต่างๆได้ดีโดยเฉพาะยิ่งช่วง หนึ่งถึงแปด ที่ดาวตัวคุณยังอยู่ในภพวินาศบางทีคุณเองก็ยังดูมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจอะไรนะครับก็ถือว่าคู่ก็จะมีส่วนกับการช่วยการนำอะไรต่างๆได้ดีพอวันที่แปดดาวตัวคุณกลับมาเป็นตัวเองได้ดีก็ถือว่า ก็ยังส่งผลดีเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีมุม อะไรที่มันจะไม่ดีกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นถือว่ามันอยู่ในมุมที่ดีแหละอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักและมีส่วนกับการช่วยนำพาเรื่องของการเงินอะไรต่างๆเข้ามาให้คุณได้ดี เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มันเบาเบาใจได้สำหรับคุณเพราะมันไม่ได้มีปัญหาแต่คุณอาจจะต้องไปเจอปัญหากับเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องนะครับสำหรับคนโสดในเดือนนี้เนี่ยจากการที่ดาวความรักนะครับมาอยู่ในช่องกระดุมพระการเงินนั่นหมายความว่าคุณก็อาจเจอคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ที่เป็นคนที่มีฐานะมีทางการเงินมีธุรกิจอะไรที่ดี แล้วคุณก็อาจจะได้เจอคนที่เป็นแบบนิสัยแบบเป็นสายเปย์สำหรับคุณก็ได้นะครับซึ่งถือว่าในเดือนนี้เนี่ยองค์ประกอบของคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีผลเสียอะไรแต่เพียงแต่ว่าสำหรับตัวคุณเองเนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวตัวคุณเนี่ยเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นอกมั่นใจและดาวตัวคุณอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งบางทีคุณก็มีความเผลอความเคลิ้มความหลงไหลได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจพิจารณาอะไรด้วยหลักเกณฑ์รายการตัดสินใจเพื่อความมั่นใจจริงๆเนี่ยอาจจะเหมาะกับการตัดสินใจตอนที่ดาวตัวคุณมาอยู่ในบ้านตัวเองแล้วก็คือหลังวันที่แปดไปแต่อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้มีปัญหาของคนที่เข้ามาเพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ต้นเดือนเนี่ยคุณอารมณ์คุณหวั่นไหวง่ายคุณเผลอไผลง่ายก็ลองพิจารณาดู มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภความสำเร็จก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยดาวโชคลาภของคุณดาวความสำเร็จของคุณเนี่ยเขายังอยู่ในบ้านตัวเองดาวยังได้ตำแหน่งเกษตรยังมีความแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นเวลาดาวความสำเร็จดาวลาภผลแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนั่นหมายความว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลอะไรต่างๆกับคุณได้ดีเวลาคุณทำอะไรมันมักจะสำเร็จได้ดีเพราะดาวมันมีความแข็งแรงนะครับดาวอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะการทำอะไรเองยิ่งค่อนข้างส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จได้ดีในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่การมีดาวอาทิตย์มาร่วมอยู่ด้วยดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุครอบครัวญาติพี่น้องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆการศึกษาการเรียนรู้ซึ่งดาวอาทิตย์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีกำลังเด่นดีนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกับดาวโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยเวลามาสัมพันธ์กันมันก็จะยิ่งกระตุ้นเรื่องของความสำเร็จแน่นอนมันก็จะทำให้ยิ่งเด่นกับเรื่องของความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับเรื่องของการเรียนการศึกษาความสำเร็จคุณมีเกณฑ์กับการจะความได้รับอะไรที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะครับหรือมีความสำเร็จกับเรื่องนั้นเวลาที่คุณทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นมันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จกับด้านนั้นได้ดีครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่มีส่วนกับการนำพาก่อให้เกิดความสำเร็จส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จได้ดีนะครับพอวันที่หกดาวศุกร์ย้ายวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกจากเรื่องของโชคลาภแต่ก็อาจจะไม่ได้มีสภาวะอะไรต่างมากนักเพราะอาจจะแค่อาจจะไม่ได้มีคนมาร่วมมาส่งเสริมกับเรื่องของความสำเร็จแต่ดาวยังแข็งแรงคุณก็ยังมีความสำเร็จได้ดีอยู่และพอวันที่สิบเก้าดาวพฤหัสดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายมาอยู่ในภพวินาศนะครับดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะออกจากบ้านตัวเองอาจจะดูมีความ เข้มแข็งน้อยลงแต่ดาวพฤหัสมาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะครับคือเวลาดาวอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยความสำเร็จต่างๆมันจะเกิดได้ดีถ้าทำเองทำเองสำเร็จแน่แต่พอดาวมาได้ตำแหน่งราชาโชคข้อดีในมุมหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยเรื่องของความสำเร็จของคุณมันอาจจะมีคนมาช่วยมีคนให้การตอบรับมีคนมานำเสนออะไรให้เนี่ยนะครับเวลาดาวได้ราชาโชคเนี่ยบางเรื่องมันก็จะง่ายขึ้นนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องทำเองทั้งหมดอ่ะประมาณแบบนั้นเพียงแต่ว่าตอนที่ดาวความสำเร็จมันอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันเป็นความสำเร็จในแบบทั่วๆไปทำอะไรมันก็มักจะสำเร็จแต่เวลาดาวความสำเร็จมาอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันอาจจะทำให้รูปแบบของความสำเร็จมันอาจจะดูแปลกออกไปต่างออกไปเช่น ถ้าเกิดใครอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านคดีความด้านกฎหมายทำอะไรเกี่ยวกับด้านต่างประเทศทำอะไรเกี่ยวกับสายมูทำอะไรเกี่ยวกับด้านของออนไลน์อะไรแบบนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จกับด้านนั้นได้ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ได้เกี่ยวกับด้านนี้บางทีความสำเร็จมันก็อาจจะเป็นแบบความสำเร็จที่แบบไม่คาดคิดไว้มันไม่ได้เกิดแบบไม่ได้แพลนไว้หรือบางทีมันก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่ต้องมีความลับๆปกปิดหน่อยที่มันจะมีเพิ่มโอกาสกับการเกิดความสำเร็จในลักษณะแบบนั้น แต่ในเดือนนี้ดาวความสำเร็จของคุณก็จะย้ายมาเจอดาวราหูเรื่องของการงานพอดาวพฤหัสย้ายมาก็อาจจะส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะมีแนวโน้มเพิ่มความสำเร็จที่มันเกิดเพิ่มได้ดีขึ้นกว่าเดิม ดาวพฤหัสมาเจอกับดาวพุธอ่าส่งผลที่จะมีโชคลาภอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากเดิมที่เขาอยู่กันเนี่ยเป็นดาวที่มันไม่ค่อยถูกกันพอดาวพฤหัสย้ายมามันก็เหมือนมาเป็นตัวกลางนะครับช่วยลดแรงปะทะทำให้มีโอกาสกับการที่จะมีโชคลาภกับเรื่องงานกับเรื่องการเงินได้ได้เพิ่มมากขึ้นดาวพฤหัสก็มาเจอกับดาวอาทิตย์อีกซึ่งเป็นคู่มิตรกันและดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้ยิ่งใหญ่มากได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับถือว่ามีความโดดเด่นแสดงว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภอะไรกับเรื่องของที่ทางอสังหาบ้านช่อง นะครับรถลาที่อาจจะได้แบบไม่คาดคิดอาจจะได้แบบปุบปับก็มีข่าวแล้วก็รู้ว่าได้มาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นเพราะมันไปเจอกันในภพที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศหรืออะไรที่มันดูเหมือนกับว่าเราคิดว่าเราสูญไปแล้วเสียหายไปแล้วหรือพังไปแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์กับการอยู่ๆก็เจอว่ามันอยู่ตรงไหนได้กลับคืนมาอะไรแบบนี้นะครับเพราะมันไปเจอกันในคำว่าวินาศที่จะเป็นลักษณะแบบนี้มีโอกาสกับการเกิดเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือใครที่มีคดีความอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่ทางบ้านช่องอะไรเนี่ยในเดือนนี้มันมีโอกาสกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับคดีความอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ดีและจากการที่ ดาวศุกร์ที่อีกความหมายหนึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริหมายถึงการแข่งขันการประกวดนะครับและดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าวินาศบางทีการที่คุณไปเล่นเกมอะไรในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของออนไลน์เนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการได้รับรางวัลในกรณีเดือนนี้ก็ได้นะครับหลังที่ดาวพฤหัสย้ายมาแต่แค่สิ่งหนึ่งที่ยังต้องเตือนนะครับคือคือเวลาดาวมันเป็นแบบนี้ดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าวินาศและมันต้องระวังอย่างที่บอกว่าระวังการโดนเบี้ยวโดนโกงคุณก็ต้องระวังกรณีพวก call center ด้วยเหมือนกันเวลาที่เขาติดต่อแบบถ้าเกิดว่าคุณได้รางวัลอะไรแบบนี้ถือว่ายังคงต้องระวังในจุดนั้นนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคการที่ในช่วง หนึ่งถึงสิบเก้า ดาวโชคลาภของคุณอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแสดงว่ามันมีโอกาสกับการมีโชคลาภเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยเวลาดาวโชคลาภได้ตำแหน่งเกษตรมันก็จะมีโชคของมันเองนะครับส่วนถ้ามองว่าอะไรมันมีส่วนกับการเสริมที่จะให้เกิดโชคลาภได้ก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันมาจากคำว่าพันธุอะไรที่เกี่ยวกับเลขรถเลขบ้านมีส่วนกับการส่งเสริมให้เกิดโชคลาภกับคุณได้ แต่พอหลังวันที่สิบเก้าที่ดาวโชคลาภย้ายมาอยู่ในภพวินาศบางทีมันอาจจะต้องเบี่ยงเบนหน่อยนะครับอาจจะต้องเฉพาะหน่อยว่าถ้าจะมีโชคลาภมันอาจจะต้องไปลงแบบแนวใต้ดินหน่อยนะครับหรือวินาศแปลว่าต่างประเทศต่างแดนมันอาจจะต้องไปเสี่ยงกับอะไรที่มันเกี่ยวกับ ของประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นการมีโชคอะไรเกี่ยวกับด้านนั้นนะครับก็ลองไปปรับใช้ดูแต่ถ้าถามว่าตัวเลขอะไรที่มีผลต่อการมีโชคอยู่ก็ยังเป็นดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดก็คือมาจากเลขรถเลขบ้านนี่แหละที่มีส่วนกับการเพิ่มโอกาสกับการมีโชคของคุณก็ลองพิจารณาดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ